สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะ ยังไงก็สูตรเนี้ยนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับแปดงวดติดเนาะก็คือจะเป็นในที่ในสูตรนะครับ ก็นำตั้งแต่ในต้นปีนั่นแหละนะครับเนาะ ในงวดที่แล้วนะครับ เข้าไป เก้าเก้าเนาะสำหรับในที่ในสูตรนี้ อ่าเข้าไป เก้าเก้าเนาะก็ หลายๆท่านก็ก็ก็ยังไม่ได้เห็นสูตรนี้นะครับเนาะสูตรนี้ก็คือนำผลของในปี ที่แล้วนะครับเนาะในปีที่แล้ววันเดียวกันเลยนะครับ ก็เอาตัวเด่นมานะครับตัวตัวเด่นมาในในงวดที่แล้วนะครับได้ได้ในชุดนี้นะครับ แล้วก็มันก็มาชนกันนะครับกับในที่ในสูตรนี้ด้วยนะครับสูตรนี้ก็คือจะเป็นในที่ในหลักแสนนะครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับหลักแสนออกไปในที่ในแปด หลักหมื่นเป็นสี่ก็ไปชนคล้ายๆกันกับในปีหกห้านะครับวันที่สิบหกธันวาคมเนี่ย นั่นแหละนะครับก็ได้ตัวเลขในชุดนี้มา นั่นแหละเนี่ยซึ่งถ้าถ้าถ้าจับมาชนกันกับในสูตรนี้ที่เข้ามาเจ็ดงวดติดเนาะอ่าแล้วก็งวดล่าสุดเป็นแปดงวดติดเนี่ยถ้ามาดูมันชนกันนี่ มันก็จะมีในที่ เก้าเก้าเนาะเก้าเก้าที่ชนกันนะครับเก้าศูนย์ เก้าเก้าเก้าศูนย์ มีเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าแปด เนาะนี่ที่ชนกันนะครับก็มีสามสี่คู่นะครับเก้าเก้า เก้าศูนย์เก้าแปดเนาะที่ชนกันนะครับสลับในตรงนี้ นั่นแหละนะก็มาในที่ในชนกันนะครับแล้วในงวดงวดล่าสุดนะครับสูตรนี้ ได้แบบนี้นะครับแล้วในสูตรนี้ได้ในที่ในเลขไหนนะครับก็ใครอยากดูวิธีการนะครับว่าสูตรนี้ทำยังไงก็มีคลิปก่อนหน้านี้นะครับเนาะลงให้ไปแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้ในงวดล่าสุดนะครับศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก หก สาม หก เก้า หก ห้า หก หนึ่งนะครับถ้ามาดูในที่ในสองสูตรนี้มีชนกันไหมนะครับก็น่าจะเป็นในที่ใน ศูนย์ เก้านะครับแล้วก็หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้านะครับหนึ่ง ศูนย์ นี่ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่ง ศูนย์มีสองคู่นะครับที่ชนกัน นะครับอืม ก็น่าสนใจนะครับมันจะมาอีกไหมนะครับโดยเฉพาะในสูตรนี้จะเข้าเป็นงวดที่เก้างวดติดหรือเปล่านะหรืออาจจะไม่ใช่ตัวชนก็ได้นะครับที่มาแต่ก็ตัวเลขก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งซึ่งก็ไปชนในหลายๆสูตรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในที่ในปกสลากนะครับปกสลากก็คือ พศเกิดผู้ว่านะครับผู้ว่าสารคามนะเนี่ยสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับ แล้วก็เก้าศูนย์มีไหมเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ไม่มีนะครับแล้วก็มีในตัวเด่นอ่ะตัวเด่นถ้า ปกสลากเนาะปกสลากเป็น นะครับเป็นกระติบข้าวเนาะผมก็เลยลองไปดูว่าเอ๊ะถ้าถ้าฝันเห็นกระติบข้าวนี่เป็นเป็นเลขไหนนะก็คือเขาเป็นเด่นศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้าเนี่ย กระติบข้าวนะครับ เนี่ยมีมีมีในตัวเด่นนะเนี่ยมีศูนย์หนึ่งมีศูนย์เก้าอยู่ ในวันนี้หรือจะเน้นไปแค่นี้นะครับ แล้วก็จะเป็นในที่ในปกสลากเนี่ย สูตรนี้ก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับแต่งวดที่แล้วหลุด สูตรปกสลากนำพยัญชนะนะครับ ข้างหน้าแล้วก็ตัวท้ายเนี่ยก็ได้ในชุดนี้นะครับเนี่ยเนี่ยมีเลขนี้อีก เพราะงวดที่แล้วหลุดนะงวดนี้ก็หวังว่าจะเข้าแล้วกันนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในเลขออกแบบนี้ก็ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ เลขออกหลักร้อยนะครับเป็นเก้า หลักร้อยเป็นเก้านะครับแล้วก็หลักสิบเป็นเก้าเหมือนกันนะซึ่งในงวดที่แล้ว ศูนย์หกนะครับแล้วก็เจ็ดหนึ่งเนี่ยมาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้นี่แหละ ได้ตัวเด่นๆเลยก็คือในชุดนี้ นี่ก็มี นะเออจะมาไหมเนี่ยนะครับเนาะ ก็ใครที่ติดไว้ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับขอให้มาแล้วกันนะแต่ผมก็ชอบเลขนี้เหมือนกันนะครับเนาะเออนะฮะ ก็ลองดูลองดูนะครับเนาะไม่รู้ว่าจะเป็นเลขดังหรือเปล่าเลขนี้นะครับหรือ เพราะว่ามันหวยออกวันพฤหัสพฤหัสที่สาม พฤหัสที่สาม ย้อนย้อนย้อนไปดูนะครับหวยออกวันพฤหัสนะครับ ที่มันคล้ายๆกันเนาะก็ออกวันพฤหัสก็จะมีคล้ายกันก็คือในปีสี่เก้า หกศูนย์ หกหกคล้ายกันยังไง นะครับก็คือมันจะวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ย มันก็เป็นวันพฤหัสเหมือนกันนะครับเนี่ย หนึ่งมิถุนายนพฤหัสที่สาม ปีสี่เก้า หนึ่ง นะครับมิถุนายนนะครับพฤหัสที่สามเหมือนกันเนี่ย เนี่ยสามเนี่ยสามเหมือนกัน นะครับเนี่ยพฤหัสแรกก็สิบหกกุมภาสิบหกกุมภาเหมือนกันเนี่ยแหละ สี่เก้าหกศูนย์หกหกนะครับที่คล้ายกัน ซึ่งในตอนในพฤหัสที่สองเนี่ย นะครับเนี่ยมีสาม มีสามเนี่ยแล้วก็มีสาม อ่าก็มาคล้ายๆกันนะครับ พอมาพฤหัสที่สามนี่ก็มีศูนย์นะครับห้าศูนย์เก้าศูนย์ ห้าศูนย์นะมีศูนย์นะเนี่ยศูนย์ยังอยู่ในหน่วยบน เหมือนกันเลยนะครับในวันนี้ เนี่ยน่าจะมีศูนย์หรือเปล่ามันอาจจะไม่ใช่ศูนย์หนึ่งหรือเป็นศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ก็ได้นะครับ นี่แหละหวยออกวันพฤหัสนะฮะ ก็ถ้าย้อนไปหวย ปีหกสิบกับหกสิบหกเนาะ อันนี้เป็น เปรียบเทียบกัน นะครับในปีหกสิบกับหกสิบหกเนาะอ่าที่มันออก คล้ายๆกันนี่แหละนี่ในปีหกสิบนี่ มันออกวันเดียวกันเนาะ ก็เลยลองลองย้อนไปเปรียบเทียบดูนะครับ เลขที่มันออกเนาะก็คือมันเอาของในปีหกสิบมาออกนะครับในปีหกสิบหกเนี่ย เนี่ยวันที่สิบหกนะครับ พฤษภาของปีหกสิบนะครับเนี่ย ในเด่นๆเนี่ยสามตัวบนเนี่ยจะมาเป็นตัวเด่นในปีหกสิบหก เนี่ยแต่มันอาจจะหลายคู่ไปนะครับโอ้ซื้อหมดนี้ก็ไม่คุ้มหรอกนั่นแหละก็นำมาตัดกันนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ยังมีเลขนี้เลยนะครับ เนี่ยจะออกมาดอเลขนี้เนี่ยงวดที่แล้วเก้าเก้าเนี่ยถ้าจับไปเนี่ย เนี่ย สองพฤษภาเนี่ย ก็นำเลขของปีหกสิบนั่นแหละนะครับมาเป็นตัวเด่นเนี่ยหกห้าเนี่ยออกเหมือนกันเลยเนี่ย เนี่ยเจ็ดสองเนี่ยมาเจ็ดหนึ่งเนี่ยนะครับเนี่ยเจ็ดเนี่ยจะสลับกันตรงนี้เจ็ดศูนย์นี่ เนี่ยมันออกคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับแต่ยังไงก็ขอให้สูตรนี้เข้าเป็นงวดที่ เก้างวดติดแล้วกันนะครับเนาะอ่าสูตรนี้ก็คือนำของในปีที่แล้วนะครับมาเปรียบเทียบกันนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันใครอยากดูวิธีการคำนวณว่ามันจับยังไงนะครับก็คือนำของปีที่แล้วแหละนะครับก็ยังไงใครไม่เห็นคลิปไม่เจอคลิปย้อนดูนะครับหรือยังไงก็หลังจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมีคลิปนะครับเด้งขึ้นมาตรงท้ายๆคลิปเนาะยังไงก็กดเข้าไปดูเข้าไปติดตามกันได้นะครับยังไงก็ขอให้มันมาแล้วกันนะเพราะว่ามันก็ มาชนกันนะครับกับในที่ในสูตรนี้นะเออนะครับ สูตรนี้ก็โอเคอยู่นะครับเนาะก็ขอให้เข้าต่อเนื่องแล้วกันนะครับสูตรนี้เนาะสูตรในหลักแสนนี่แหละนะครับนำหลายๆสูตรมาเปรียบเทียบกันนะครับมันชนกันมันก็โอกาสเข้ามันก็ก็พอจะมีอยู่นะครับแต่ก็บางงวดนะครับที่มันชนกันมันก็ไม่มีนะฮะนี่แหละนะไปคล้ายกันกันในปีห้าเก้า เนี่ยมันอาจจะออกเหมือนกันหรือเปล่านะหลักแสนหลักหมื่นเหมือนกันหนึ่งสามหนึ่งสามเหมือนกัน นะครับอ่าก็ยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับนี่แหละสูตรนี้แหละอ่ะ โอเคนะครับเนาะก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในที่ช่องทางนี้หวยจะจัดไปนะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆแล้วกันนะใครที่ดูคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีถูกรางวัลใหญ่กันทุกคนทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ